เออใช่ไหม อ๋อสวัสดีครับพบกับรายการ Minecraft Channel นะครับ ก็ จะมา อืม เออ โอ้ย ไปกัน นี่จะเล่น ไม่ตัวกันนะครับ เอ่อ สักครู่หนึ่งโอเคขอโทษ อืม ไปเล่นเบสบอลกันนะครับ บายกัน อืม นี่ ก็สำหรับนี้ไม่ต้องเออ register ไม่ต้องสมัครนะครับเข้าเล่นได้เลย ถ้าใครอยากเล่นเซิร์ฟนี้เราไม่รู้ ไอ พี นะครับจะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิป นี้นะครับโอเค เออเอ้ยน้องเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ใกล้ใกล้เออทำไมมันอ๋อ ด่านนี้ ไม่ชอบ ไปแล้ว โอ้ อ้าว เออตอนนี้ถ้าเล่นในเวอร์ชันนี้มันจะมีแบบ สมุดนะ ไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไร แต่ว่าดูแล้วเล่นมันดูไม่ค่อยสนุก เออก็ไม่ค่อยเหมือนปกติ โอเค ถ้าผู้ชมชอบผมเออเล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมว่าเกมอะไรเยอะเลย แม่ผมอาจจะทิ้งตัวไอ ที่แบบบางคนก็มีที่แบบบอกว่าเป็นกาดครับ ที่แบบตัวไออะสีกลมๆ โอเค แล้วเราก็ครบแล้วไป แลกบอกไปเยอะๆเลย ไป เฮ้ย ลืมก่อน เอาเหล็กเหล็กเหล็ก นี่ เอาเหล็กหายเอา นี่ เฮ้ยแข่งขันกัน คุณเตียง เตียงเลยเพื่อน มาขุดให้ขุดให้ ไปเร็ว เฮ้ย ทำไมฐานอื่นไปได้ ฐานต้องฐานแรกโอ้ยเร็ว ขอตัว โอ้ เสียทองเลย ไม่เสียนะ สีม่วง ต่อมัวแล้วบอลไทย ไป สีบอลจะมามาแล้ว มาเขาจะมา เฮ้ย สร้างจะไปกับ กาแล็กซี่ ใช่แล้วมาโอ้ย ตายตายตาย นะอยากบอกนะเก่ง
เก่งผัดผักกระปูนี่
ครับ ไม่มีดีแล้ว โอ้ มาครับ ขอตัดแป๊บนึง โอเค โอเคครับเริ่มต่อไป โอ้ยโคตรเสียว แหลก เออโทษโทษเน็ตโทษเน็ตโอ้ยแย่งไว้สปลัดมาสปลัดมาสปลัดมาสปลัด ไอ้กาแล็กซี่ชนะไม่ไป อาร์ตมากเลยที่มาทานกู ต้องตาย ตาย เอ้ย อืมมีแล้ว โอ้ย ไม่มีอะไรเลย นี่ อ๋อ แล้วก็ ใครทำก่อน ลบออกก่อน ได้เสียงเป็นลบก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็นะนะนะ นะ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  มันจะกดอีกแล้ว มันบาก้าโคตรไม่ชอบเลย ไม่ใช่แบบมันพัฒนา ยิ่งนะครับพัฒนายิ่งเสีย เว้ย ใช้ว่างั้นก็เลยลืมกระทืบไลค์ ว้าฮ่าฮ่า ไอ้ฟาลาเล ไอ้ฟาลาเฟล ไอ้ฟาลาเฟล ฟาลาเฟล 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 ฟาลาเฟลไอ้ฟาลาเฟล ฟาลาเฟลฟาลาเฟลฟาลาเฟล ไอ้ฟาลาเฟลไอ้ฟาลาเฟล ก็ ตาย ไอ้ ไอ้เชี่ย โอ้ย แม่งเกลียดอะ คนอย่างนี้ในสังคมแบบนี้แย่มากอ่ะ เออ ตาย มือเปล่าข้าคือมือเปล่าคุ้ง สู้มือเปล่าเว้ย ไม่กลัวหรอก เปล่าอะสู้มือเปล่าอะทำไมอะ ฮะสู้มือเปล่าอะทำไมอะ ไม่มือเปล่าแล้วอะโอ้โห กลับบ้านแล้วอะเอ้ย เอ้ยกลับบ้านแล้วอะ โอ้โหจังไหน โอ้แมง บัวไงบัวแมงเลย อ๋อ จบ จับแล้ว โอ้ดาบเหล็กมาก เอาของไปแบ่งเพื่อนไม่ไม่แบ่งหรอกเอ้ย เออ ตก อุ้ย ตกตก น้อยแน่ ไอ้บ้า เอ้ย โคตรเกลียดเลย อ๋อโง่อีก เอ้า ตัดแล้วกันนะ ก็